สวัสดีครับ SunitJo นะครับ วันนี้มีโอกาสได้เดินมาสำรวจฝั่งเขาตะเกียบนะครับ นี่ฮะรู้สึกคึกคักเป็นพิเศษนะครับสำหรับ ฝั่งนี้นะฮะ จะมี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันนะครับโดยเฉพาะตรงเขาตะเกียบด้านนี้นะจะเป็น วัดดั้งเดิมครับมีมานานแล้วนะครับแต่ตอนนี้เขาจะมีพวก นวดแผนโบราณนะฮะนี่ครับ ก็จะเปิดนวดให้กับชาวต่างชาตินะครับเพราะเขาเห็นว่า เป็นทำเลที่ดีนะครับมุมนี้ฝรั่งก็ชอบมา นอนอาบแดดกันนะฮะเขาก็เลยมีบริการนี้เสริมขึ้นมานะครับนวด นี่ครับนวดแผนไทยนะครับโอ้ชั่วโมงละ สามร้อยครึ่งชั่วโมงสองร้อยนะครับเอานวดน้ำมันชั่วโมงละสามร้อย ครึ่งชั่วโมงสองร้อยนะครับ รับนวดนอกสถานที่ด้วยนี่ครับร้าน ณัฐนันท์นวดแผนไทยนะครับตอนนี้เขากำลังนวดอยู่ <laughs> สุดยอดนะครับ เดี๋ยวจะไปดูตรงนี้นิดนึงครับเป็นวัดเขาตะเกียบนะฮะนี่ครับ ด้านบนนี้ก็จะ เป็นบรรยากาศของภูเขาหินนะครับตรงนี้ ถ้ามาแล้วต้องอระวังลิงนิดนึงนะครับ ด้านบนนู้นสังเกตเห็นนะครับ จะมีลิงนะฮะเนื่องบนหน้าผานู้นนะครับหนึ่งสองสาม หลังคานี้ก็มีครับสี่ห้าห้าตัว นะครับ นี่ครับตรงนี้จะมีนวดด้านบนนี้บริการนวดนะฮะ แล้วก็มีร้าน เครื่องดื่มอาหารเครื่องดื่มนะครับด้านบนนี้ เดี๋ยวจะมีนักท่องเที่ยว มา ดูลิงครับลิงลงมา หา เชื่องนะครับพอดีเขาก็อยู่กับคนมานานนะครับก็ทำให้เชื่องนะครับ นี่ก็มาขออาหารกินนะครับนี่ครับเป็นกล้วยนะครับ ตัวผู้ตัวผู้นะ ลิงตัวผู้นะครับ
อีกสองลูกพอ โอ้โหจะจะหมดหวีแล้วเหรอ
นี่ครับวิวดีมากเลยฮะนี่ครับบรรยากาศคล้ายๆกับแหม ต่างประเทศเลยนะ <laughs> อันนี้ประเทศไทยนะครับ หัวหินบ้านเรานี่เองนะครับ สุดยอดเลยครับ เนี่ยมองมาด้านบนนี่ครับ จะเห็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ของหัวหินนะครับ